นะจำไว้นะ จำไว้นะมันมีคนบางประเภทชอบสอน สร้างพระพุทธรูปหน้าตักสี่ศอก สร้างพระพุทธรูปนะใครมีโอกาสในการสร้างพระพุทธรูปสี่ศอก จะปิดอบายภูมิไม่ต้องไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยการสอนนี้เป็นการสอนที่เลวทรามช้ามาก
ตอบว่าพระชำระหนี้สงฆ์พระพุทธรูปหน้าต่างแต่สี่ศอกขึ้นไป ทำแล้วตัดกรรมที่เป็นอกุศลเก่าทั้งหมด
สุขความเจริญธรรมความเป็นผู้มีสติปัญญา จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ทุกๆท่านนะณบัดนี้เทอญ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเบียร์คนตื่นธรรมนะที่กล่าว เรื่องของการทำพระสี่ศอกนะพระสี่ศอกนี่เป็นที่ไปที่มา ที่เห็นชัดก็คือหลวงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองนะที่ท่านพูดเอาไว้ นะว่าคล้ายๆจะไปปิด นรกนะคล้ายปิดนรก คล้ายจะเป็นโสดาบันอันนี้นะ เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้กล่าวถึงว่าเมื่อสร้างพระแล้วก็จะไปปิดนรก ท่านท่านกล่าวว่าคล้ายๆนะคล้ายๆจะเป็นโสดาบัน ปีไปก็มาก็คือเรื่องของมีโยมคนหนึ่งป่วยเป็นโยมอุปถากของท่าน นะแล้วก็ไปเยี่ยมโยมก็เล่าความฝันให้ฟังว่าเกิดนิมิต เกิดนิมิตว่า พระท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาบอก ให้เรื่องการสร้างพระ แล้วก็ไม่รู้องค์เล็กองค์ใหญ่แต่จะคล้ายๆว่ามาสร้างพระแล้วเนี่ยก็จะไปปิดนรกได้นะ แต่แต่ว่าไม่ใช่หลวงพ่อท่านพูดเอง ท่านพูดถึงว่า ถ้าคนตั้งที่วัด ท่าซุงเนี่ยก็สี่ศอกอ่าโดยประมาณนั้น นะก็เอาตามนิมิตของโยมคนเนี้ย เพราะนั้นเนี่ยท้าวเวสสุวรรณก็มาหาโยมคนนี้ตอนที่โยมใกล้ตายนะโยมผู้หญิงเทวถากที่วัดท่าซุงของหลวงพ่อนั่นแหละพ่อไปเยี่ยมแล้วก็เล่าความฝันให้ฟัง นะไปฟังดูนะที่ไปที่มาของเรื่องนี้ เพราะนั้นการที่ คนไปตีความหมายเอาเองในเรื่องว่าจะปิดนรกนั้น ไม่ใช่อย่างที่หลวงพ่อท่านพูด โดยเฉพาะ เบียร์นะเบียร์คนตื่นธรรม เอาไปตีความหมายอย่างนั้นแล้วก็ด่าว่าอย่างรุนแรง โอ้โหนี่นับวันยิ่งก้าวร้าวหยาบคายอย่างมาก แล้วก็หมิ่นประมาทจ้วงจาบ โอ้เยอะมากนะกล้าพูดในขนาดนี้นี่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างมากนะกาด่าถึงเขาว่าการคำสอนที่เลวทรามต่ำช้าส้นตีนนะโอ้โหที่กล่าวรุนแรงมากนะ เป็นนักปฏิบัติธรรมผู้มีศึกษาเนี่ยเขาจะไม่พูดอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นที่หลวงพ่อหรือว่าใครสอนก็ตามนะก็ไม่ควร เพราะนั้นการสร้างพระสี่ศอกเนี่ยจะปิดนรกหรือไม่ปิดนรกเนี่ยเขาก็ได้สร้างกุศลแล้ว เขาได้สร้างบุญกุศลแล้วเออจะปิดนรกหรือไม่ปิดนรกก็ตาม แต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านกล่าวว่าคล้ายๆจะปิดนรกเหมือน โสดาบัน แล้วโยมก็เล่าความฝันให้ฟังว่าเขาใจตายมีคนมาหาท่านคือท้าวเวสสุวรรณ ไปฟังดูนะเพราะฉะนั้นเบียร์พูดอย่างเงี้ยโอ้โหพูดรุนแรงมาก พูดจานี่ค่อนข้างจะหยาบคายก้าวร้าว หมิ่นประมาท ครูบาอาจารย์ แล้วก็บิดเบือนคำสอนนะอวดรู้อวดเก่ง ไม่รู้จริงหรอกเบียร์เนี่ย พูดเพ้อเจ้อ ทำคอนเทนต์ทำเรตติ้งไปวันๆนั่นเองนะ ตอนที่ตัวเองไปอยู่ เดือดร้อนไปขอพรจากวัดท่าซุงจากหลวงพ่อเนี่ย หลายปีก่อนเนี่ยก่อนจะมาเป็นเบียร์เนี่ยคนตื่นธรรมเนี่ยตอนนั้นทำไมไม่คิดก็ไปขอพรตรงนั้นนั่นแหละจึงมีผลวันนี้ไง ใช่ไหมตอนที่ลำบากหลายปีก่อนเนี่ย ตัวเองลำบากทำธุรกิจเป็นหนี้เป็นสินร้องห่มร้องไห้เป็นโรคซึมเศร้าเป็นไบโพล่าพูดเอง นะตอนนี้อาจจะเป็นโรคของความรุนแรงเกิดขึ้นอีกโรคหนึ่ง นะพูดจาหยาบคายก้าวร้าวจ้วงจาบบิดเบือนอย่างมาก ขนาดสื่อยังปรากฏอยู่ชัดยังกล้าบิดเบือน พอเขาจะจับได้ก็ไปปิ้นไปอีกแถไปอีก เบียร์นี่นับวันนับวันยิ่งค่อนข้างจะ รุนแรงไปแล้วก็บิดเบือนมากไปเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นคำพูดของเบียร์นี่ค่อนข้างจะ เรียกว่าเพ้อเจ้อเพ้อเจ้อแล้วก็ก้าวร้าวหยาบคายบิดเบือน นะไม่ใช่ความจริงที่เบียร์พูดเลย พอเขาจะเอาหลักฐานมาพูดก็ปิ้นไปแถไปอะไรเงี้ย โอ้โหนี่มันแย่มาก ทำคอนเทนต์ทำเรตติ้งโดยเอาครูบาอาจารย์พระพุทธศาสนามาทำเนี่ย ยังไงก็เวรกรรมบาปกรรมไปดูเรื่องพระกปิละนะ เนี่ยไปดูเรื่องพระกปิละในคาถาธรรมบทเนี่ยวิบากกรรมขนาดไหนไปลงนรกแล้วกลับมาเนี่ยมาเป็นปลาทองตัวใหญ่ปากเหม็นเน่า นะ ระวังนะมันจะเกิดในปัจจุบันด้วย ก็ฝากเบียร์นะฝากเบียร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเที่ยวพูดแบบนี้ มัน มันพูดถึงว่าการกล่าวอย่างเงี้ยเป็นการที่ไม่รู้จักคุณของวัดท่าซุงหรือของหลวงพ่อตอนที่เราลำบากไปขอพรจากท่านเนี่ย นะแล้วก็มาทำคอนเทนต์ทำวิธีอย่างนี้ก้าวร้าวหยาบคายโอ้เร็วหาว่าพ่อท่านพูดอย่างนี้หรือใครก็ตามที่จะพูดอย่างเงี้ยไม่ควรใช้คำพูดหรอกแต่เป็นพระเป็นโยมที่จะพูดถึงธรรมพระเนี่ย เขาจะปิดนรกไม่ปิดนรกเนี่ยก็ถือว่าเขาได้ทำบุญแล้ว นะจะไปพูดทำไมล่ะว่าเขาคำสอนเขาเร็วซามต่ำช้า ส้นตีนอะไรเนี่ยโอ้คำพูดนี่มันสำหรับคนที่หยาบคายก้าวร้าวคนเถื่อนถอยสถุนเขาใช้คำพูดแบบนี้นะเบียร์ก็ฝากเบียร์ด้วยอย่าไปใช้คำพูดแบบนี้ที่ นักเผยแผ่ธรรมก็ต้องเรียบร้อยมีปิยวาจา แล้วคนใครถามอะไรมาเนี่ยโหเบียร์ไม่ทันฟังก่อนเลยคนที่คอมเมนต์มาอาจจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็ได้ใช้คำว่ากูกูมึงมึงไอหาอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ก็หยาบคายเต็มทนแล้วผิดศีลข้อที่สี่ทุกวัน นะไปดูศีลข้อที่สี่นะเขาว่ายังไงบ้าง แล้ววันนี้ก็มาพูดเรื่องของการนำผ้าสี่ศอก ที่ปรากฏชัดคือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านสอนเอาไว้อย่างชัดเจน นะหรือจะเป็นใครก็ตาม นะก็ไปชวนใช้คำพูดที่ มันเลวทรามอ่ะต่ำช้าหรือว่าส้นตีนอย่างที่เบียร์พูดของเบียร์นั่นแหละ อันเนี้ยเบียร์เก็บไปใช้ของเบียร์เองนะว่าไม่ไม่ควรใช้ให้คนอื่นเขามันบอกบอกของคนที่มีมีความเจริญคนที่ไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมเป็นคนหยาบคายเพ้อเจ้อก้าวร้าว แล้วก็เป็นคำพูดที่เบียร์พูดว่าส้นตีนเนี่ยอันนี้เบียร์ต้องเก็บไปใช้เองจะไปเช่าใช้คนอื่นเขานะเดี๋ยวเด็กวัยรุ่นเด็กเยาวชนรุ่นหลังก็จะทำตามแล้วก็ไปบิดเบือนคำที่หลวงพ่อท่านสอนท่านท่านแนะนำมาถูกต้องตามหลักคำศาสนาแล้วท่านบอกว่าคล้ายๆจะเป็นโสดาบัน ไม่ใช่ว่าทำไปไปสร้างพระแล้วเนี่ยจะปิดนรกท่านบอกว่าจะจะปิดต่อเมื่อคนนั้นก็ไม่ทำความชั่วต่อไปด้วย มันคำที่หลวงพ่ออบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างนั้นต้องเข้าใจด้วย นะไม่ใช่ไปบิดเบือนคำพูดของท่านแล้วมาทำคอนเทนต์พอเขาจะไล่จับได้ก็แถไปปิ้นไป โอ้โหนี่แย่มาก มันคนที่เขาไม่รู้เนี่ยมันก็จะไปคอยตาม ก็ฝากเตือนเบียร์คนตื่นทำด้วยอย่าเอ่อเรียกว่าไม่รู้จักคุณ ของวัดท่าซุงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่มีวันนี้ได้เนี่ย นะฝากไว้ด้วย